ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับคุณ กับ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ดุดันประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะสำหรับการทำงาน หรือการผจญภัย Triton ใหม่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอก Mitsubishi ได้ออกแบบ Triton ใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและล้ำสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield ที่ให้ความรู้สึกทรงพลังไฟหน้าเลดแบบใหม่และไฟส่องสว่างกลางวันช่วยเพิ่มความดุดัน ขณะที่เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติขึ้น ซุ้มล้อขยายกว้างขึ้นช่วยเพิ่มลุคออฟโรดลุยลุยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความสปอร์ตและความมั่นใจ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่และฝาท้ายที่ดูหรูหรามากขึ้น โดยรวมแล้ว Triton สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้โดดเด่นกว่าเดิมในตลาดรถกระบะ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น คอนโซลดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้นั่งสบายมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องเดินทางไกลรุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังแท้วัสดุภายในแบบ soft touch และไฟสร้างบรรยากาศที่ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหรายิ่งขึ้น ฟีเจอร์อื่นๆ เช่นช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งที่ชาร์จไร้สายและหน้าปัดดิจิทัลก็ถูกเพิ่มเข้ามา เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นด้านหลังยังมีพื้นที่กว้างขวางขึ้น ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ให้ประสิทธิภาพการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงทั้งบนทางเรียบและทางขรุขระ เรื่องราคา Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ถือว่าคุ้มค่ามากรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นเต็มอาจแตะระดับ หนึ่งล้านแปดแสน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือก ด้วยราคานี้คุณจะได้รถกระบะที่แข็งแกร่ง ทนทานและล้ำสมัยพร้อมลุยทุกเส้นทางคิดเห็นยังไงกับ Triton ใหม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลย